ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก 2022-23 ของซอฟาสคอร์สื่อสถิติชื่อดัง ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลแม้แต่คนเดียว ความเคลื่อนไหวพรีเมียร์ลีก 2022-23 เสร็จสิ้นกันไปแล้ว บทสรุปแชมป์ตกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนทีมตกชั้นได้แก่เลสเตอร์ซิตี้ ลีดและเซาแธมป์ตันโดยซอฟาสคอร์สื่อด้านสถิติกีฬาชื่อดังจากการเผย 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก 2022-23 โดยแมนซิตี้ติดมาแค่ 3 คนส่วนอาร์เซนอลติดแค่ 1 นาย โดยไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดเลยไล่เรียงดังนี้ ผู้รักษาประตูราบิดรายาเบนฟอร์ด 7.18 คะแนน กองหลังเจมส์ทาคอฟสกีเอเวอร์ตัน 7.20 คะแนน ทิอาโกซินวาเชลซี 7.26 คะแนน เอธานพินน็อกเบนฟอร์ด 7.16 คะแนน กองกลางแจ็คกรีลิชแมนซิตี้ 7.34 คะแนน เควินเดโอบรอยแมนซิตี้ 7.78 คะแนน มาตินโอเดการ์ดอาร์เซนอล 7.35 คะแนน คีแรนซิเปียนิวคาสเซิล 7.61 คะแนน บรูโน่เฟอร์นันเดสแมนยูไนเต็ด 7.56 คะแนน กองหน้าแฮร์รี่เคนสเปอร์ 7.44 คะแนน